มันผมว่ายังไงมันก็ไม่พอหรอกเข้าใจไหม แต่ประชาชนทุกคนผมว่าหลายส่วนเข้าใจเราอย่าทำให้เขาไม่เข้าใจเพราะผมเจอเขาเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมันอย่างนี้อ่ะเป็นทุกปีอ่ะ จะพายุไม่พายุมันจะกระท่วมทุกปีตรงเนี้ยเพราะอยู่ในแม่น้ำไง เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถ้าเราบอกผังเมืองแล้วไม่ดีผังเมืองอย่าลืมว่า เราทำด้วยอะไรประชาพิจารณ์อีกใช่ไหม ไม่ใช่กำหนดเส้นโน้นเส้นนี้ออกมาแล้วประชาชนยินยอมไม่ยินยอมก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นการปรับผังเมืองทุกปีมันก็มีปัญหาหมดอ่ะ เพราะคนเข้าไปอยู่ก่อนหมดแล้วถูกไหม เราไม่ได้ทำผังเมืองมาก่อนตั้งแต่แรกเดิมเพราะเรา นี่แหละคนไทยตั้งแต่โบราณมันอยู่ตรงไหนใกล้น้ำ ถูกไหมพื้นที่ลุ่มต่ำสะดวกสบายในการไปมาหาสู่วันนี้นะปัญหาแล้วล่ะเราจะเจอปัญหาโลกร้อนเข้าไปอีกนะแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูง ในเรื่องของเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลกสูงเกิน2องศาเราพยายามจะลดลงให้ได้ 1.5 องศาช่วยกันทุกประเทศแหละเข้าใจไหม นี่คือกติกาเพราะฉะนั้นถ้าทุกคน ไม่ใช่กติกาไม่ใช่กฎหมายคิดกันไปเรื่อย มันทำงานไม่ได้ นายกพยายามทำอย่างเต็มที่นะ ก็ยืนยันทุกอย่างว่าจะแก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะ วันนี้ก็สั่งกวาดล้างไอ้เรื่องน้ำมันเถื่อนให้หมดยาเสพติดเลยใครเกี่ยวข้อง ในทุนในเทินเอาหมดนะ ไม่งั้นมันก็เหมือนลูกหน้าบาดจมูกมาโดยตลอดใครเกี่ยวข้องลาก ดำเนินคดีให้หมดตามกฎหมายให้ความเป็นธรรมจบแค่นั้นนะ ทำไปหมดแล้วนะโอเคเลยตั้ง
ท่านนายกได้เห็นแคนดิเดตของพรรคอื่นๆแล้วความเป็นผู้นำท่านนายก
ไม่นะ ช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะ
ท่านนายกสู้ได้ใช่ไหมคะในบรรดาแคนดิเดตคนอื่นๆที่เขาเสนอตัวเป็นนายกค่ะ
ถามประชาชนสิ เรื่องมันเรื่องของฉัน